สวัสดีครับสำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือ vivo นะต้องบอกว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยหากคุณชอบที่จะถ่ายคลิปวิดีโอและนำมาตัดต่อครับเมื่อเราเข้าสู่ในส่วนของโหมดวิดีโอของ vivo นะครับเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะมันก็เหมือนของชาวบ้านก็ทั่วไปไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยเดี๋ยวก่อนครับมาลองดูกันตรงนี้ก่อนสมมุติเราต้องการจะตัดต่อวิดีโอนี้นะครับเมื่อเราเลือกมาเสร็จเรียบร้อยครับให้เรามาแตะที่คำว่าแก้ไขตรงนี้ครับเมื่อแตะคำว่าแก้ไขมันก็จะเข้ามาเหมือนวิดีโอทั่วๆไปนั้นใช่ไหมล่ะแต่สังเกตเห็นตรงนี้ไหมครับผมตรงด้านขวาของตรงนี้ครับเขามีเครื่องหมายบวกอยู่ครับผมนี่เอาลองแตะเข้าไปดูซิเมื่อแตะเข้าไปก็ปรากฏว่ามันสามารถที่จะเพิ่มคลิปวิดีโอหรือรูปภาพอื่นๆเข้าไปด้วยได้เช่นกันครับผมเลือกเข้าไปเลยครับจากนั้นก็แตะเครื่องหมายถูกที่มุมขวาด้านบนตรงนี้ครับเราก็จะพบว่าเนี่ยนะเขาบอกคลิปวิดีโอเนี่ยกำลังแปลงรหัสครับเนื่องจากมีคลิปวิดีโอหนึ่งของผมเนี่ยที่มันถ่ายด้วยแบบไฟล์วิดีโออื่นๆนะฮะเราข้ามไปเลยก็ได้เนาะอ่ะเราก็จะพบว่าตรงนี้นะครับผมก็จะมีคลิปวิดีโอเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วสามคลิปนะครับนี่เจ๋งไหมล่ะอ่ะข้อดีของมันไม่ใช่สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับสี่คลิปวิดีโอเข้ามาตรงนี้ฮะแล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะหดอยากจะเพิ่มของมันนะทำยังไงอ่ะสมมติ อันหลังเนี่ยมันยาวไปใช่ไหมเราก็แตะที่คลิปวิดีโอตรงนี้เลยครับมันก็จะเกิดแถบขึ้นมาฮะด้านหน้าด้านหลังให้เราสามารถที่จะยืดจะหดมันไปได้ว่าเราต้องการจะใช้ในส่วนตรงไหนครับนี่ฮะเห็นไหมครับผมเราเลื่อนให้มันสั้นลงแบบนี้ก็ได้ฮะใช้สองนิ้วเข้าช่วยก็ได้แบบนี้ฮะนิ้วเดียวอาจจะไม่พอครับผมใช้สองนิ้วแบบนี้ฮะขึ้นมาแล้วเราเลื่อนดูเราก็จะพบว่าวิดีโอเนี่ยเขามีการต่อเรียงกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับสมมุติเราไม่ต้องการอะไรมากต้องการเพียงแค่ว่าเฮ้ยเอาคลิปวิดีโอมาเรียงกันให้กลายเป็นหนึ่งคลิปก็พอ เมื่อเสร็จแล้วนะฮะมุมขวาด้านบนก็จะมีไอตัว หนึ่งพันแปดสิบ ที่เราสามารถแตะเข้าไปเลือกได้ครับผมใครที่เคยใช้ CapCut มาก่อนน่าจะคุ้นเคยกันบ้างแล้วเนี่ยแล้วทีนี้มาตรงนี้นะครับก็จะมีให้เราเลือกว่าจะเอาความละเอียดระดับไหนครับจะเอา สี่ เค เหรอจะเอา หนึ่งพันแปดสิบ หรือจะเอาเล็กๆอย่าง เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็ได้ครับ frame rate ถ่ายมาเท่าไหร่ตั้งเท่านั้นครับผม frame rate ตั้ง สามสิบ ก็ถ่าย สามสิบถ่าย สามสิบ ก็ตั้ง สามสิบ สมมุติแบบนี้นะครับแล้วก็แตะคำว่าส่งออกไปเลยครับผมเพียงแค่นี้คลิปวิดีโอทั้งหมดที่เรามีอยู่ก็มาเรียงพร้อมตัดต่อให้เราจะเอาไปใช้งานได้อย่างเรียบร้อยเลยนะครับแม่อิจฉา vivo จริงๆใช้ Samsung ใช้อะไรไม่เห็นมีเลย iPhone ก็ไม่มีโอเคนะครับชอบใจอย่าลืมกด subscribe และติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเราได้เป็นประจำทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ